สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะ ดิฉันอยู่ที่เกาะหมากจังหวัดตราดค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมคะในท้องทะเลที่เกาะหมากเกาะกูดเกาะกระดาษนะคะที่ตราดเนี่ยมีหญ้าทะเลนะคะซึ่งต้องบอกว่าเป็นหัวใจสำคัญในการดูดซับคาร์บอนนะคะและวันนี้ค่ะเราจะไปปลูกหญ้าทะเลกันนะคะหรือว่าบลูคาร์บอนค่ะ ซึ่งบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนเขาจับมือกับพันธมิตรนะคะและชาวบ้านที่นี่พัฒนาพื้นที่แห่งนี้นะคะเกาะหมากค่ะเป็นการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนหรือ Low Carbon Destination ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการดูแลสังคมและสิ่งแวดล้อมด้วยโมเดลบางจากว้าวบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนได้ลงนามความร่วมมือพัฒนาพื้นที่และการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนสู่ Low Carbon Destination หมู่เกาะหมากจังหวัดตราดร่วมกับองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนองค์การมหาชนคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะหมาก วิสาหกิจชุมชนเกษตรผสมผสานบ้านอ่าวนิดโดยมีองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกองค์การมหาชนร่วมเป็นพยาน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการดูแลสังคมและสิ่งแวดล้อมทั่วประเทศอย่างต่อเนื่อง
Blue Carbon วันนี้เหมือนเป็นพระเอก เหมือนฮีโร่ที่มาช่วยในเรื่องของการลดผลกระทบจากโลกร้อนนะคะ ดูดซับคาร์บอนหรือกักเก็บคาร์บอนตามธรรมชาติ มีการศึกษาไว้ว่าอย่างป่าบกเนี่ยอาจจะมีการดูดซับประมาณ หนึ่ง ตันต่อ หนึ่ง ไร่ ของหญ้าทะเลเนี่ยในโลกมีตัวเลขดูดซับประมาณ เจ็ดถึงสิบ เท่านะคะซึ่งนับว่าสูงมาก แต่ในประเทศไทยเนี่ยยังมีข้อมูลตรงนี้น้อยมากนะคะเราก็เลยสนับสนุนคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในการศึกษาการกักเก็บคาร์บอนของหญ้าทะเลในพื้นที่ทะเลตะวันออกที่หมู่เกาะหมากนี้ค่ะ
หลังจากมีการลงนามกันไปแล้วเนี่ยบางจากกับมอเกษตรและก็หน่วยงานพันธมิตรเนี่ยขับเคลื่อนอย่างไรบ้างคะ
นอกจากในเรื่องของการสนับสนุนการศึกษาการกักเก็บคาร์บอนของหญ้าทะเลนะคะเราก็มาดูว่าเราจะช่วย ผลักดันขับเคลื่อนเกาะหมากเป็น low carbon destination มากกว่าที่เป็นอยู่ได้ยังไง เช่นในเรื่องของพลังงานสะอาดนะคะผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์นะคะหรือทดลองเอาวินโนนี่มาให้ผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวได้ทดลองใช้ เพราะว่าต้องการ
มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าต้องการลดการใช้พลังงานที่เป็นฟอสซิลหรือว่าเล็กๆ น้อยๆ อย่างผลิตถุงมือที่มาจากขวด พี อี ที Recycle เอามาให้ทีมอาสาสมัครเก็บขยะ Trash Hero เกาะหมาก พยายามที่จะร่วมมือกับทั้งภาคธุรกิจภาคประชาสังคม
เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนที่เกาะหมากนั่นเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่เกาะหมากเนี่ยตอนนั้นผมเป็นคนสำรวจแนวปะการังกับหญ้าทะเลกลุ่มแรกของพื้นที่นี้ทั้งหมด
ทำไมเก็บได้มากถึงสิบเท่า
หญ้าที่อยู่ในทะเลเนี่ยเวลาตะกอนหรืออะไรต่างๆมันไหลผ่านมันติดใบหญ้าแล้วมันไปดักคาร์บอนแล้วก็พอคาร์บอนลงบนพื้นมันก็จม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 เพราะฉะนั้นพอลงไปข้างล่างมันก็ไม่กลับมาข้างบนแล้วติดแงกอยู่ข้างล่าง
ท่านผู้ชมคะอย่างในท้องทะเลเนี่ยก็เกาะหมากเกาะกูดเกาะกระดาษเนี่ยก็เป็นแหล่งที่มีหญ้าทะเลซึ่งจะช่วยดูดซับคาร์บอนด้วยอาจารย์เข้ามาเนี่ยเห็นว่ามีการเข้ามาสำรวจเข้ามาเจาะผืนดินเอาดินขึ้นไปยังไงคะ
เราก็เริ่มต้นงานของ Blue Carbon กับบางจากเราก็เลือกพื้นที่นี้ด้วยเหตุผลว่าพื้นที่ที่เกาะหมากเนี่ยเป็นแนวปะการังที่มีหญ้าทะเลมากที่สุดคนบนเกาะก็น่ารักเราใช้โดรนบินในหลายระดับความสูงทำเป็นภาพขนาดใหญ่ขึ้นมาหนึ่งภาพจากนั้นเราก็ท่อเจาะลงไปเก็บคาร์บอนเก็บดินลงไปเมตรหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วก็แบ่งดินทีละชั้นชั้นละห้าเซนห้าเซนเอาส่งเข้าเครื่องวิเคราะห์ชั้นสูงที่จะประเมินได้ว่าไอ้ดินที่เก็บมาแต่ละชั้นเนี่ยมีคาร์บอนสะสมอยู่แค่ไหนครับ
แสดงว่าที่อาจารย์บอกว่าหญ้าทะเลเก็บคาร์บอนคือเก็บแล้วมันก็ลงไปในชั้นใต้ดินข้างล่าง
ใช่ครับ
เป็นเมตรเลย
ใช่ครับมันฝังอยู่ใต้ดิน
หญ้าทะเลที่เราพูดถึงเนี่ยคือเขาเกิดขึ้นตามธรรมชาติ
ใช่ครับ
ทีนี้ถ้าคนเข้ามาช่วยกันปลูกหญ้าทะเลมันจะส่งผลดีอย่างไรบ้าง
เมื่อมีหญ้าเพิ่มขึ้นมันก็สั่งสามารถเก็บคาร์บอนไว้ใต้ดินมากขึ้นในต่างประเทศที่เขาทำเนี่ยก็คือเดิมทีมีแค่นี้เข้าไปฟื้นฟูเสร็จแล้วได้แค่นี้เป็นคาร์บอนเครดิตสามารถเอาไปหักลบกับกำแพงภาษีคาร์บอนในการส่งออกสินค้าเพราะฉะนั้นหญ้าทะเลเนี่ยมันก็เลยมีมูลค่าไง
แสดงว่าการที่เรามาปลูกหญ้าทะเลเนี่ยนอกจากธรรมชาติได้แล้วช่วยกักเก็บคาร์บอนแล้วตัวภาคธุรกิจเอง
ได้
คุณน่ะสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ในเรื่องของคาร์บอนเครดิตได้
ใช่ครับมันต้องมีคนดูแลชาวบ้านเขามาช่วยกันดูแลอ่าภาคธุรกิจต้อง support ชาวบ้านแล้วหญ้าทะเลมีมากขึ้นระบบนิเวศดีขึ้นชาวประมงก็มีปลาตัวใหญ่ขึ้นขายปลาได้ง่ายขึ้นไม่ต้องออกเรือไปไกลๆ
ฟังอาจารย์ธรพูดตรงนี้แล้วเข้าใจเห็นภาพชัดเจนแล้วเดี๋ยวไปคุยกับชาวบ้านในท้องที่บ้างค่ะ
ในหญ้าทะเลเนี่ยจะมีสัตว์น้ำเล็กๆอาศัยอยู่เป็นที่หลบซ่อนภัย
ค่ะ
ชาวบ้านก็ทำมาหากินในในหญ้าทะเลอยู่แล้วโดยปกติโดยการลากหมึกบ้างวางรอบปูม้าบ้าง
พอบางจากเข้ามาทำเรื่องนี้ชาวบ้านรู้สึกยังไง
ชาวบ้านก็ก็รู้เรื่องของระบบนิเวศของหญ้าทะเลว่ามันสามารถดูดซับคาร์บอนได้ฉะนั้น เป็นพื้นที่ที่ชาวบ้าน อนุรักษ์แล้วก็หวงแหน
เพื่อให้ระบบนิเวศนั้นดีมากขึ้นนั่นเองนะคะมาคุยกับนายกอบต.เกาะหมากกันค่ะท่านนายกเป็นยังไงบ้างนโยบายเรื่องของกรีนที่นี่คะ
เกาะหมากเนี่ย คนจะบอกว่ามาเกาะหมากเพราะมันไม่มีอะไร จริงๆเนี่ยไอ้มันมีนะมันมีความสงบ มันมีอากาศที่สดชื่นนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนโยบายของอบต.เองมีจุดมุ่งหมายที่จะทำให้เกาะหมากเนี่ยเป็น Green Destination แล้วก็เป็น Low Carbon ด้วยทีนี้ Low Carbon เนี่ยเราพูดถึง ง่ายๆก่อนรถจักรยานยนต์ก่อนปัจจุบันเนี่ยเราก็มีการรณรงค์ให้ผู้ประกอบการหรือประชาชนลดการขี่จักรยานยนต์ หันมาใช้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าบางจากมาให้ลองใช้วินโนนี่ประชาชนชอบนะ
ค่ะ
มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมอเตอร์ไซค์ชาร์จแบตอะชุมชนเนี่ยพอรู้ว่าโครงการของบางจากเนี่ยเรื่องหญ้าทะเลเนี่ยก็ทำให้ประชาชนที่อยู่บนเกาะหมากเนี่ย ตื่นตัวแล้วก็มีความรัก ไอแนวปะการังของเราเนี่ยที่อยู่รอบๆเนี่ยเพราะเรามีแนวปะการังเยอะมาก
มีอยู่แล้ว
บนเกาะหมากก็หวงแหนหญ้าทะเลเนี่ยมากขึ้นว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้คาร์บอนลดลง
คือสร้างการรับรู้สร้างความตื่นตัวมากขึ้นนะคะผอ.คะการที่บางจากเข้ามาทำโครงการบลูคาร์บอนตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยเสริมจุดแข็งให้กับเกาะหมากได้อย่างไรบ้างคะ
น่าดีใจครับ เพราะว่าบางจากเองเนี่ยเป็นหน่วยงานด้านธุรกิจพลังงานทั้ง oil และ non-oil เข้ามามีส่วนร่วมในการ support ในสิ่งที่พื้นที่และหน่วยงานของรัฐเองไม่มีเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมาก บางจากมาช่วยในเรื่องของการศึกษา ร่วมกับมอเกษตรนะครับ ที่เป็นตัวเก็บคาร์บอนได้มากกว่าพืชปกติถึงเจ็ดถึงสิบ
ค่ะ
เท่า เป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจมาก เป็นตัวมาช่วยเสริมยกระดับได้เร็วขึ้น
ที่ผ่านมาสิ่งที่อพท.ลงมาทำแล้วแล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเนี่ยอย่างเช่นอะไรบ้างคะ
เกาะหมากก็จะมีเรื่องของเส้นทางการท่องเที่ยว low carbon เช่นกิจกรรมการปั่นจักรยานนะครับอปทเองก็นำจักรยานถึงจำนวนถึงร้อยคันนะครับมามอบให้กับทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและผู้ที่รับผิดชอบเกี่ยวเรื่องการท่องเที่ยวสนับสนุนในเรื่องของ รถไฟฟ้า ที่เราใช้กันอยู่ รวมถึงการกำจัดขยะสนับสนุนงบประมาณในบางส่วนแล้วก็สนับสนุนในการจัดซื้อหาเครื่อง กำจัดขยะในในพื้นที่เกาะหมากครับ
สำหรับภาพใหญ่ของบางจากจริงๆแล้วเนี่ยจะขับเคลื่อนไปสู่ Net Zero ในปี สองพันห้าสิบ แผนที่เป็นรูปธรรมนะคะจะขับเคลื่อนอย่างไรวันนี้มาคุยกับ ซี อี โอ กันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะคุณชัยวัฒน์คะขับเคลื่อนสู่ Net Zero ปี สองพันห้าสิบ เร็วกว่าที่คนอื่นเขาพูดกันด้วยซ้ำทำยังไงอย่างเป็นรูปธรรมได้
ในการตั้งเป้า สองพันห้าสิบ เนี่ยให้เป็น Net Zero เนี่ยผมว่าเป็นเป้าหมายร่วมกัน นะครับพอเมื่อมีเป้าหมายแล้วเนี่ยเราก็มานั่งดูว่าเราจะทำอะไรต่อ เราตั้งเป้าว่าอีกสัก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะเป็น net zero บางจากเองวันนี้ก็เริ่มมีการทำ road map กัน ก็เรียกง่ายๆว่า บี ซี พี Net ตัว B ก็หลักๆนะครับก็เป็นเรื่องของการที่ breakthrough performance นะครับเราพยายามที่จะเพิ่มประสิทธิภาพทำงานต่างๆ การกระบวนการผลิตทุกๆอย่างเนี่ยมีการเพิ่มประสิทธิภาพ ซึ่งเราคิดว่าด้วยเทคโนโลยีที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเราน่าจะลดการใช้พลังงานได้สัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจริงๆวันนี้ก็ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ละแล้วก็ C เนี่ยก็เป็นเรื่องของ conservation นะครับก็คือที่เราทำกันอยู่วันนี้ เราพยายามจะใช้ธรรมชาติเนี่ยเข้ามาช่วยกักเก็บนะครับธรรมชาติเองจริงๆ ก็ได้ออกแบบแล้วว่าให้ต้นไม้เนี่ยเป็นคนดูดซับคาร์บอนหญ้าทะเลเนี่ยครับที่เรียกว่า blue carbon เนี่ยดูดซับคาร์บอนก็ได้ประมาณ สิบ เท่า นะครับในส่วนนี้เนี่ยเราก็ตั้งเป้าว่าถ้าเรามี emission เท่าไหร่เนี่ยสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะใช้กระบวนการธรรมชาติในการกักเก็บนะครับ แล้วอันสุดท้ายเนี่ยก็คือเรื่องของ P ที่ที่เราพยายามที่จะใช้เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยนะครับมาช่วยซึ่งอาจจะเป็นเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นใน สิบ ปีข้างหน้า สิบห้า ปีข้างหน้านะครับเพื่อที่จะมาดักเก็บไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Carbon Captures เอามาเป็น utilize นะครับจริงๆแล้วคาร์บอนก็เอามาทำเสื้อผ้าได้นะครับคาร์บอนเอามาทำเป็นโปรตีน นะครับคาร์บอนมาทำเป็นเชื้อเพลิง ซึ่งช่วยทำให้เราสามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้ ก็จะเป็นเงินลงทุนก้อนใหญ่อีกก้อนหนึ่งนะครับคือจะเปลี่ยนรูปธุรกิจของบางจากไปเลย ส่วนตัวเน็ตเนี่ยก็คือเรื่องของการที่ทำเราสร้างเครือข่ายหรือสร้าง Ecosystem นะครับอย่างที่เรามีทำ Carbon Market Club นะครับเรามีทำเรื่องของ Syn Bio Forum ต่างๆเนี่ย
ภาพชัดเจนก็คือขับเคลื่อนโดยตัวของบางจากเองด้วย เรื่องของเทคโนโลยี เรื่องการลดต้นทุนพลังงาน แล้วก็รวมถึงร่วมมือกับองค์กรต่างๆ ที่เป็นพันธมิตรเข้ามา ในการขับเคลื่อนให้องค์กรนั้นมุ่งไปสู่ Net Zero ในปี สองพันห้าสิบ นั่นเองนะคะ คุณชัยวัฒน์คะ แล้วโมเดลบางจากว้าวเนี่ยมันคืออะไรคะ
ว้าวนะครับก็ W O W นะครับ W แรกครับเป็นเรื่องของ well-being นะครับคือทำยังไงให้สังคมน่าอยู่มากขึ้นนะครับอันที่สองก็เป็นเรื่องของ oxygen enhancement นะครับทำยังไงให้คุณภาพอากาศมันดีขึ้นครับต้นไม้ต่างๆนะครับ W สุดท้ายก็เป็นเรื่องของ water management เราก็อยากจะทำคุณภาพชีวิตรอบโรงการให้ดีขึ้นด้วยนะครับเรื่องของการดูแลคลองเรื่องของดูแลสภาพอากาศต่างๆเพราะฉะนั้นว้าวก็จะเป็นหลักๆจะเป็นเรื่องของสังคมแล้วก็ชุมชนที่อยู่รอบโรงการหรือที่ที่ที่เราสามารถจะเข้าไปช่วยได้
เอาละค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เห็นภาพของบางจากในการดูแลสังคมชุมชนและสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาค่ะ